มาทุกคนวันนี้อากาศดีๆดูข้างนอกนะ เห็นไหม สวยมากน้ำใสยังกับกระจกเลยทุกคน ดูดิบรรยากาศดีๆอ่ะ อากาศดีๆ ท้องฟ้าแจ่มใส เราก็เลยต้องหาน้ำซุปแบบหวานๆทุกคน วันนี้อยากกินทั้งหัวไชเท้าแล้วก็กินสับปะรดเนี่ยเอาทั้งหัวไชเท้าและสับปะรดใส่ไปด้วยกันเลย แล้วก็ต้มกระดูกหมู <coughs> ขอไปอ่ะ <coughs> แล้วก็ซุปเนี่ยทำให้น้ำหวานแล้วก็ซี่โครงนี่เปื่อยด้วยนะ เห็นไหม <coughs> น้ำซุปน่าจะหวานอ่ะ เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะ มาทุกคนชิมน้ำซุป โอ้ย ร้อน อืม อืม น้ำซุปคือได้มากเลยอ่ะทุกคน น้ำซุปหวานมากเลยอ่ะ สุดยอด ดูดิ ไม่ให้มันหวานได้ไงทั้งสับปะรดทั้งหัวไชเท้าทั้งเนี่ยซี่โครงหมูเห็นไหม น้ำกระดูกหมูมันก็จะออกมา ผสมกับน้ำเนี่ยโอ้ยหวานเจี๊ยบเลยอะ่ะ ทุกคนเนี่ยมีใครเคยทำแบบนี้ไหมคะ เอาหัวไชเท้า กับ เนี่ย สับปะรดใส่ด้วยกันเลย อยากกินทั้งสองอย่างก็ใส่ไปนะคะ กับข้าวมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะแล้วแต่เราจะทำค่ะ ขอให้มันกินได้นี่ เราไม่ได้ทำแบบความเป็นไปได้ เราทำแบบความเป็นไปได้แล้วเราก็กินได้เนาะนี่เห็นไหม เป็นไงน้ำซุปคือหวานเจี๊ยบเลยทุกคนไปกินข้าวกันดีกว่า